พยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ คลิปนี้จะพาไปฟังพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยากันบ้างนะคะ โดยเป็นการพยากรณ์ระหว่างวันที่ สี่ เมษายน จนถึงวันที่ สิบ เมษายนค่ะ การคาดหมายในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า และ แปดถึงสิบ เมษายน ประเทศไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งก็แปลว่าหลังจากวันที่ สี่ถึงห้า นี้ไปแล้วนะคะ ในวันที่ แปดถึงสิบ เมษายน ที่จะถึงในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะคะ ก็จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาอีกรอบนึงค่ะ โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง และมีลมกระโชกแรง รวมทั้งอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้น กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ ในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคกลาง สำหรับภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนในช่วงวันที่ หกถึงสิบ เมษายน บริเวณประเทศไทยจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไป กับมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ ในภาคเหนือ ภาคกลาง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคตะวันออก ยังคงมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง ข้อควรระวังคือ ในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า และ แปดถึงสิบ เมษายน ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง รวมถึงลูกเห็บตก โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วยค่ะ ลักษณะสำคัญทางอุตุนิยมวิทยา ในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า เมษายน หกสาม หย่อมความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ในขณะที่บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็น จากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือตอนล่าง ในขณะที่บริเวณประเทศไทยตอนบน มีอากาศร้อน ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบน มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคใต้ มีกำลังแรงขึ้น ส่วนในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด เมษายน หย่อมความกดอากาศต่ำ เนื่องจากความร้อนปกคลุมภาคเหนือ และภาคกลาง ทำให้บริเวณดังกล่าว มีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคกลาง และภาคเหนือตอนล่าง ทำให้บริเวณดังกล่าว ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น สำหรับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังอ่อน หลังจากนั้นในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ เมษายน บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน อีกระลอกจะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อน ส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ ต่อไปเราไปดูพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้านะคะ โดยการแยกแต่ละภาคค่ะ ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดตลอดช่วง ในช่วงวันที่ สี่ถึงสิบ เมษายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ตลอดช่วง ในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า และ แปดถึงสิบ เมษายน มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนในวันที่ หกถึงเจ็ด เมษายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนถึงร้อนจัดตลอดช่วง ในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า และ เก้าถึงสิบ เมษายน มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ หกถึงแปด เมษายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศร้อนโดยทั่วไป และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ตลอดช่วง ในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า และ เก้าถึงสิบ เมษายน มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง ส่วนในวันที่ หกถึงแปด เมษายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก หรือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย ในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า เมษายน มีอากาศร้อนโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนในวันที่ หกถึงสิบ เมษายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีอากาศร้อน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร บริเวณฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร และก็สุดท้ายนะคะ กรุงเทพและปริมณฑล มีอากาศร้อนโดยทั่วไปตลอดช่วง ในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า และ แปดถึงสิบ เมษายน มีพายุฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง ส่วนในช่วงวันที่ หกถึงเจ็ด เมษายน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ นี่ก็เป็นสรุปพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบ เมษายนค่ะ โดยกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ออกประกาศเมื่อวันที่ สี่ เมษายนค่ะ ซึ่งก็สรุปได้นะคะว่าในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า นะคะ ซึ่งยังอยู่ในประกาศของพายุฤดูร้อนช่วงนี้อยู่นะคะ ก็มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีพายุฤดูร้อนและก็ฝนตกนะคะ แล้วก็ฝนฟ้าคะนองกับลูกเห็บตกนะคะ ในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ อีกรอบนึงค่ะ พี่น้องท่านไหนนะคะที่ไม่ได้รับฝนในช่วงวันที่ สี่ถึงห้า นี้นะคะ ก็ให้รอลุ้นในช่วงวันที่ แปดถึงสิบ เมษายนอีกรอบค่ะ ติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากช่องชาวบ้านตาดำๆได้ทุกวันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ